สวัสดีครับ ก็วันนี้มานำเสนอเครื่องดนตรี 2 ชนิดนะครับ ตัวแรกนี้ชื่อว่าญาดาออกแบบมาสำหรับเล่นคอร์ดโดยเฉพาะครับผม ก็จะมีส่วนประกอบหลักก็ฝั่งนี้เป็นเฟรตเป็นเลข1 1ถึง7แล้วก็มี 3 แถวนะครับ แถวกลางเป็น 7 แถวบนเป็น S นะครับ 7 ก็คือเป็น 7 นะครับ แล้วก็ S ก็คือเป็น suspended แล้วก็มีจอนะครับ เปิดเครื่องมาก็จะมีจอแสดงผลตั้งค่านะครับ แล้วก็ส่วนที่ 3 นี้เป็นส่วนที่ใช้เล่นคอร์ดนะครับ กดให้เริ่มกำเนิดเสียงขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้จะเป็นตอนนี้ตั้งไว้เป็น C major มันจะตั้งได้อย่างนี้ครับ เป็นจอสัมผัสนะครับ C C sharp D อ่ะ สมมุติเป็น D major นะครับ เอาเป็น G ก็ได้ครับ นี่นะครับ G major นะครับ เราจะเล่น 1465 นะครับ ก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้เวอร์ชันนี้เป็น prototype อยู่นะครับ ยังไม่ได้มีเสียงในตัวครับ ต้องเชื่อมต่อกับอุปกรณ์กำเนิดเสียงปลายทางนะครับ ตอนนี้ผมใช้โปรแกรม Reason นะครับ 1465 นะครับ ก็กด 1 ตรงนี้นะครับ ตรงเฟรตแล้วก็มากดเริ่มกำเนิดเสียงนะครับ 1 4 6 5 1 อย่างนี้นะครับ คราวนี้ลองมาเปลี่ยนเป็นทาง minor ดูบ้างนะครับ ก็กดที่จอสัมผัสให้เป็น minor นะครับ เป็น A minor แล้วกัน G G sharp A A minor นะครับ เราจะมาเล่นเป็น 1357 นะครับ สมมตินะครับ เราลองดู 1357 ก็จะเป็นกด 1 ที่เฟตตรงนี้นะครับ 1 ก็เครื่องนี้เล่นง่ายครับ จากให้หลานลองเล่นเพลงโลโซก็คือประมาณเล่นวนสองรอบก็จำได้แล้วครับ มันไม่ต้องมาจำนิ้วหงิกงอแล้วก็มากดสายเจ็บมือครับ คือมันไปตัดเวลาตรงนั้นได้เลย แล้วก็ คอร์ดก็จะเรียงเอาไว้ให้ไม่งงอะครับจะมีจอบอกอะครับ เราสามารถเปิดหนังสือเพลงแล้วก็จะ เทียบคอร์ดได้เลยว่ามันมีเซตไหนบ้างในนี้นะครับ หรือไม่งั้นเราก็จำ ถ้าเราสามารถอ่านเป็น1ถึง7ได้ก็เยี่ยมเลยครับ เราก็สามารถมาแปลงได้เลย เวลาเปลี่ยน คีย์ก็สามารถเล่นได้แบบเดิมมาแค่มาตั้งตรงนี้เปลี่ยนคีย์แค่นั้นเอง ครับผม แต่อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ที่มือขวานี้ยังเป็นstrum ได้แบบกีตาร์ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยัง เขียนโปรแกรมไม่เสร็จนะครับ เป็น สาย1ถึง6นะครับ แล้วก็เล่น invert ได้ด้วย inversion ของคอร์ดนะครับ แล้วก็ยืมคอร์ดได้ ยืมคอร์ดข้ามคีย์ได้นะครับ แล้วก็มี suspended 2 กับ 4 เลือกได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับจริงๆก็ยังมีเป็นเบสเปลี่ยนเบสได้นะครับ อย่างเช่นคอร์ด C เล่นเบส G อะไรเงี้ยครับ ครับ อันนี้น่าจะอยู่ใน น่าจะอยู่ ใช้ ตัวยืมคอร์ดได้ครับครับ เครื่องต่อไปครับ ชื่อว่า รยานะ จริงๆในวงก็จะมี เครื่องที่เรียงโน้ต <coughs> ผมเรียกการเรียงโน้ตแบบนี้ว่าที่ fret แบบนี้ว่าการเรียงโน้ตแบบสลับฟันปลานะครับ ก็จะมีสองเครื่องนะครับ มีพลายกับรยานะครับ ครับผมก็จะมีส่วนนี้นะฮะ ใช้เป็น trigger ก็คือให้เริ่มเปล่งเสียงนะครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็น fret นะครับ ด้านข้างนี้จะเป็น จอ สัมผัสนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมา ก็จะตั้ง คอร์ดตั้งคีย์ได้นะครับ ที่คุณสมบัติ ข้อหนึ่งของเครื่องนี้ก็คือสามารถตั้งโหมด คือเราสามารถ set scale ที่ fret ให้เป็นสเกลอะไรก็ได้ครับ เพื่อให้โน้ตที่ไม่จำเป็นอ่ะ ต้องใช้งานอ่ะมันมาแทรกอยู่ คือจะเหลือแต่โน้ตในคีย์ในคอร์ดในโหมดนั้นๆนะครับ ทำให้โน้ตมันยุบลงมาชิดรวมกันเวลาเล่นแล้วมันเล่นง่าย แล้วมันไม่หลุดครับผม ไม่หลุดคีย์ออกไป ครับ ก็เดี๋ยวจะลองตั้งตอนนี้ ลองตั้งเป็น สเกล pentatonic นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นแบบว่าไทยๆนะครับ ตอนนี้จะเป็น C C sharp D จะเป็น D major pentatonic นะครับ ตอนนี้ตั้งไว้บวก3งงครับว่าตอนนี้เป็นสเกลอะไรครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นลอยกระทงดูนะครับดูว่ามันเล่นง่ายยังไงนะครับ ก็ตัวนี้สมมุติเป็นซอนครับ อันนี้นะครับ ก็ ผมไม่ได้ซ้อมอ่ะก็คือเวลาเล่นเราแค่เดาว่าโน้ตถัดไปอะครับ มันเป็นโน้ต สูงกว่าหรือต่ำกว่าสูงกว่า ประมาณกี่ขั้น แค่นั้นเองแล้วก็ ถ้าตั้งเซตคีย์ถูกก็ไปได้เลยครับแล้วก็มันด้นได้ด้วยครับ ยังไงมันก็ไม่หลุดครับ อันนี้เหมาะจะเรียกว่าเครื่องดนตรีไทยนะครับก็ผมว่าคนไทยครับผมเป็นนักประดิษฐ์ไทย จริงเครื่องดนตรีเราไม่มีประดิษฐ์ใหม่มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะครับ ครับแล้วนี่มันทันสมัยด้วยครับ เข้าได้กับโลกสากลครับผม มาลอง คีย์ เป็น major กันบ้างนะครับ อันนี้สมมุติว่าเป็นโดครับผมไม่แน่ใจ เล่นอะไรเล่นโดเรมีดีกว่านะครับ ก็คือแค่เดาว่ามันขึ้นไปกี่ขั้นนะ สูงกว่าหรือต่ำกว่าแค่นั้นเองคือมัน เล่นง่ายครับมันเล่นง่าย เครื่องนี้จริงๆจับคอร์ดมือซ้ายได้แต่มันจำกัดนะครับ อยู่ที่ major minor อย่างเช่น เดี๋ยวผมตั้งเปลี่ยน เป็น chromatic ก่อน สมมุตินี่เป็นโน้ต C นะฮะสมมุติเป็น C C major มันจะทาบนิ้วลงไปแค่นี้เอง แล้วก็กด trigger 3ปุ่ม ไม่แน่ใจ <coughs> ใช่ ก็คือเป็น C major D minor ก็ตัวนี้เป็น D แล้วก็เยื้องซ้ายเป็น minor ก็จะเป็น มันก็จับคือผมออกแบบให้มันเล่นง่ายใน พื้นฐานนะครับ ก็คืออะไรที่ซับซ้อนมากมันเกินความจำเป็น เราเอาเข้ามาในเซตด้วยก็คือ มันทำให้รุงรังไปหมดครับ คือจริงๆ เวลาเราเล่นเราก็ใช้แค่ major minor seven อะไรแค่นั้นเองถ้าเซเว่นก็เพิ่มนิ้วก้อย ขึ้นมาอีก นิ้วหนึ่ง ครับผม คราวนี้มันยัง สามารถ จับคอร์ด ที่ มือขวาได้ด้วยก็คือ เราให้ตรงนี้เป็น major minor แล้วก็เซเว่นนะครับ สมมุตินี้เป็น C แล้วกด C แล้ว major อันนี้ก็จะเป็น C major D minor D minor 7 ก็ เครื่องนี้ versatile ครับ คือ ประยุกต์ใช้งานได้ เป็นพื้นฐาน ทั่วๆไป basic ง่ายๆครับผม ขอบคุณครับ